วันนี้ วันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ
ยังเลย
ก็ใกล้จะสิ้นปีละ พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดวันสิ้นปี แล้วก็ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นวันปีใหม่ ปีก็ได้สวด มงคลสูตร มงคลสามสิบแปดประการ ถ้าเราสวดไป นะเราก็ มีสติมีสมาธิ สวดไปก็แปลความหมายไปตรวจสอบตัวเองไป ใช่ไหม ตรวจสอบว่า <coughs> มงคล นะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมีในตนแล้วยัง นะเช่น มงคลอันสูงสุดข้อแรกการไม่คบคนพาล ใช่ไหมพอเราสวดมา การไม่คบคนพาลปั้ม ตรวจสอบเลยเราคบใคร ใช่ไหม คบใครอ่ะ เราก็พอจะเข้าใจได้ในระดับเบื้องต้นนะเราว่านะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนพาลเองเราก็ไม่รู้ เรานึกว่าเป็นบัณฑิตเออ แต่คนที่ มีคุณธรรมสูงเนี่ยย่อมแยกได้ว่าอะไรคือคนพาลอะไรคือบัณฑิต เราก็สวดไปแล้วก็ไล่ไปแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ เพราะในบทสวดบอกว่า มีสามอย่างบ้างมีสี่อย่างบ้างมีห้าอย่างบ้าง มันเป็นมงคลอันอันสูงสุด เราก็ไล่ไปไล่ไปก็คงจะพบได้นะว่าอันไหนที่เรายัง พูดทำคิดที่ยังไม่เป็นมงคลใช่ไหมรู้ได้ ทีนี้เมื่อรู้แล้วทำไงอ่ะ ก็ปรับปรุง แก้ไข อันไหนที่ยังไม่เป็นมงคลอันสูงสุด ก็เลิก <laughs> เลิกคิดเลิกพูดเลิกทำ ทีเนี้ยถ้าทำได้ ก็มันก็เป็นมงคลอันสูงสุด เพราะนั้นคำว่ามงคลเนี่ยไม่ใช่เรื่องขอพรไม่ใช่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เสกคาถาอาคม อันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หรอกเพราะมงคล สามสิบแปดประการเนี่ยเป็นเรื่องของความประพฤติใช่ไหมเป็นเรื่องของการปฏิบัติตาม คือต้องไปทำใช่ไหม เช่นการไม่คบบัณฑิตเอ้ยการคบบัณฑิตเนี่ย ต้องมีการกระทำคือ ต้องคบบัณฑิตคบผู้รู้ ยิ่งคนที่เก่งกว่าเราเนี่ยก็ควรคบ แต่ส่วนมากคนเก่งเราไม่อยากคบเราคบคนด้อยกว่าเพราะเราจะได้เป็นหัวหน้าเออเราไม่ยอมที่จะให้ใครเป็นหัวหน้าใช่ไหม ก็เลยคบคนที่ เออเราเป็นหัวหน้าเขาแต่ว่าคนพวกนี้มันไม่ใช่บัณฑิต ก็เป็นผู้ตามบ้างเนาะเป็นผู้ตามบ้างก็ดี อืม
โยมไม่ชอบเป็นหัวหน้า
เออ เอาทีนี้พอไล่เรียงมาเรื่อยๆนี่ก็จำไม่ได้หรอกแต่ว่าเวลาสวดแต่ละข้อเนี่ยมันตรวจได้ใช่ไหม ตรวจได้ที่พอจำได้ก็คือ การได้ยินได้ฟังมากใช่ไหม อันนี้ก็ต้องแปลอีกได้ยินพวกไหนมาใช่ไหมได้ยินได้ฟังเรื่องการนินทากาเลอย่างนี้ก็ไม่เป็นมงคล แต่ถ้าได้ยินได้ฟังเรื่องที่เขาพูดเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับเรื่อง คุณงามความดีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ได้ยินได้ฟังมาก ก็เป็นมงคล การประพฤติธรรม เห็นไหมก็เป็นมงคลฟังธรรมตามกาล ก็เป็นมงคล ก็ การทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็มีนะใช่ไหมเมื่อกี้เนาะก็เป็นมงคลอันสูงสุด ทีนี้ถ้าเรา นานๆไปเราจำไม่ได้ว่าอะไรบ้างก็ก็มาสวดนะ <laughs> ใช่ไหมสวดสลับ อย่างบทพิเศษพวกนี้เวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็จะมีการสวดสลับไปเรื่อยนะสวดบทนู้นบ้างบทนี้บ้าง แล้วก็แต่ละบทแต่ละบทก็จะมีการ เช็ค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 ตัวเอง แค่นี้ก็ ก็ได้เป็นมงคลแหละอืมเพราะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของความประพฤติต้องทำเอง ต้องไปปฏิบัติเอาเอง นะ ที่เรามีทุกข์กันทุกวันนี้ทุกวันนี้แน่นอนเนี่ยมันต้องไปทำอะไรมาที่ไม่เป็นมงคล เพราะว่าถ้าเป็นมงคลแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทำไมล่ะสภาพสภาพอ่ะใช่ไหมล่ะ มันต้องไม่เป็นมงคลแน่นอนอ่ะไม่รู้ไปทำอะไรมาผิดเยอะแยะมากมาย พูดไม่ดีพูดร้ายพูดโกหกผิดศีลผิดธรรม นั่นแหละในเรื่องของศีลเลยแหละเราพร่องตรงไหนไม่รู้สร้างบาปสร้างกรรมมาเยอะ ก็เลยมันให้ผล พอให้ผลเสร็จแล้วก็อย่าท้ออย่าท้อเพราะต้องยอมรับกรรม <laughs> ยอมรับ ยอมรับในผลของการกระทำแต่กรรมใหม่ ไม่ทำให้ทำแต่เป็นเรื่องดีๆเป็นเป็นมงคลมงคล เราว่านะ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนนะอยู่ในสภาพมีศีลเนาะ ทำอะไรที่เป็นมงคลเนี่ยโอ้โหโลกนี้ เรียบร้อยน่าอยู่
มันรู้มันต้องเป็นเล็กพอดีอาจารย์
เออ
มันก็ไม่ทำ
จริงๆอ่ะมันไม่รู้ก่อนเกิดแล้ว <laughs> เกิดมาเพราะความไม่รู้หลงมาเกิดโอ้
ก็ไม่ทำแล้วแล้วก็อย่างเลือกคบคนเนี่ยโอ้โหมันยากมากอาจารย์
อืม
ถ้าเลือกได้เหมือนกับเราสั่งได้อาจารย์
อืม อืม
อืม
ทีเนี้ยเมื่อกี้ก็ตั้งสมมติฐานมาว่าถ้าคนในโลกเนี้ย ใช่ไหมมีศีลมีธรรมเนาะทำอะไรที่เป็นมงคลอ่ะ โอ้โหจะเรียบร้อย แต่เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่ามันหลากหลายอยู่แล้ว หลากหลาย แต่เอาไว้เถอะใครทำไม่ทำนะขอให้ตัวเองทำอ่ะ ใครทำไม่ทำไม่ต้องสนใจอ่ะอย่างน้อยก็ตัวเองทำใช่ไหม เออก็เป็นมงคล ส่วนคนอื่นไม่ทำก็ได้รับ แล้วแต่เขา ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ จริงๆมีสิทธิ์เท่าเทียมกันมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ฟังมงคลสูตร มันก็ สิทธิจริงๆมันใกล้เคียงอ่ะแต่ว่า มันก็อย่างว่ามันก็คือไม่ ไม่แสวงหาบ้างไม่ไม่อยากจะรู้บ้างไม่อะไรบ้างก็เลยมืดมนไปก็เอาเป็นว่า เนาะ ของใครของมันเนาะทำกันนะ ทำกัน ทีเนี้ยเอาวันนี้มาแก้ทุกข์กันก่อน ทุกข์กันจริงทุกข์กันจัง ทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่ work เลยธรรมะ ไม่ work เลยบางทีก็มีสุข บางทีก็ทุกข์จัด ทำยังไงอ่ะ มันผิดตรงไหนที่เป็นทุกข์ เราลองพูดแบบอย่างนี้นะเพื่อลองพิจารณาดูนะ พูดถึง สภาพธรรมเนี่ย สภาพธรรมะคืออะไรก็ได้เพราะมันเป็นธรรมไงสิ่งใดที่ปรากฏขึ้นมาในจากในโลกเนี้ยหรือไม่ปรากฏมันก็เป็นธรรมมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะ เราพูดถึงเนี่ยฝนตกแดดออก ก็เป็นธรรมะ เพราะว่ามันเป็นเองไม่มีใครทำ แต่ถ้าลองไปเกลียดมันสิ ไปเกลียดฝนตกแดดออกฟ้าร้อง เพียงแค่ไปโกรธไปเกลียดไม่พอใจมันนะ เป็นไงเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ แต่ถ้าเห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติฝนตกแดดออกเห็นแล้วรู้แล้ว เป็นทุกข์ไหมล่ะก็ไม่เป็นทุกข์อย่างวันนี้ถ้าเราดูดวงอาทิตย์เราไม่ได้สนใจใช่ไหม ฝนตกแดดแดดไม่ออกไอ้แดดออกหรือยังไงเนี่ยลมพัดเนี่ย แต่เรารับรู้ตลอดทั้งวันแต่เราไม่สนใจคือไม่ไปเกลียดไปชังไม่ไปรักไม่ไปอะไรมัน มันเป็นทุกข์ไหมล่ะไม่อ่ะ มันก็ผ่านไปแบบก็ผ่านไปเลยไม่ต้องเป็นทุกข์ นะทีนี้มองธรรมชาติแบบนี้นะ เอ้าเรามาดูเรื่องร่างกายของเราบ้าง ที่มันหายใจเข้าหายใจออกอะโยม มันก็คือธรรมชาติเกิดมามันต้องหายใจใช่ไหม แล้วเมื่อหายใจไม่ใช่ว่ามันจะหายใจออกอย่างเดียวหายใจเข้าอย่างเดียวธรรมชาติของมันจะต้อง หายใจออกด้วยหายใจเข้าด้วย วนอยู่เนี่ย โยมลองไปเกลียดมันสิ บอกรำคาญจริงๆเลยมันหายใจไม่หยุด ทุกข์ตายเลย ถูกไหมแต่ที่มันไม่ทุกข์กับลมหายใจกับการหายใจเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้โกรธไม่ได้รักไม่ได้เกลียดมัน มันหายใจก็หายไปเลยแต่เราไม่ได้มีความรักหรือไม่ได้มีความเกลียด มันก็เลย ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้สุขกับมันใช่ไหม อ่าทีนี้ลมหายใจนะแล้วอย่างอื่นบ้างอ่ะไอเดินยืนนั่งนอนก็เป็นอิริยาบถที่ทุกคนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนต้องยืน ถ้าเราไม่เกลียดมันไม่ชังมันไม่รักมันอ่ะแค่มันเป็นอิริยาบถแล้วก็ รู้อยู่ว่าเออมันเดินบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง เราไม่มีใจที่ไปไปโกรธไปอะไรมันนะเป็นทุกข์ไหมล่ะ ไม่ทุกข์ใจ โอ้ยนี่ถ้าลองไปรักไปเกลียดมันจะอยู่ได้ไงชีวิตเนี่ยเกลียดไปหมดเลยเนาะสมมติเนาะหายใจก็เกลียด เดินนั่งนอนก็เกลียดมัน หายใจเข้าหายใจออกก็เกลียดหุ้ย นี่ทุกหลายหลายอย่างเลยนะ ทีนี้ลองไล่ดูถ้าเราเกลียดมันทุกเรื่องในร่างกายของเราจะอยู่กันยังไง ร่างกายก็คือชีวิตเนาะ ร่างกายจิตใจคือชีวิตแต่ถ้าเราไปเกลียดมันนะเท่ากับว่า โอ้ชีวิตนี่สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวอ่ะ อันนี้เรายกตัวอย่างไล่ไปเรื่อยๆนะ อ่าทีนี้ความความเจ็บความปวดความป่วยมันคือชีวิตไหมล่ะก็คือชีวิต มันก็เหมือนธรรมชาติมันป่วยบ้าง หายบ้างป่วยบ้างหายบ้างก็ตั้งแต่เล็กแต่ไหนมา ใช่ไหมป่วยบ้างหายบ้าง ถ้าไม่โกรธไม่เกลียดมันไม่รักไม่ชังมันแค่มันเป็นอย่างนั้นนะทุกข์ใจไหม ไม่เออเนี่ยไล่แบบนี้จนกว่าจะหมดทุกข์อ่ะ แล้วก็ <laughs> อย่างไหนอีกอะ ความป่วยใช่ไหม อารมณ์อารมณ์บ้างอารมณ์ทางใจ เวลาอารมณ์ดีๆเนาะมีความสุขมีความสงบมีความ สดชื่น อันนี้ก็เป็นธรรมชาติเป็นชีวิต ถ้าลองไปรักไปเกลียดมันดิ แต่ส่วนมากไม่เกลียดดิเพราะมันมันพอใจ เอาส่วนมากรักมันชอบพอใจมันแต่พอมันหายไปล่ะสิ ของดีที่มีอยู่หายหมดแล้วความสุขความดีใจความอิ่มเอิบหายหมด นี่มันไม่ทุกข์กับตอนที่มันหายดีๆนี่ถ้าไม่ไปยึดมันนะ ไม่ไปรักไม่ไปเกลียดมันเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็ ไม่รักไม่เกลียดไม่อะไรมันรู้เหมือนกับฝนตกแดดออกนั่นแหละ มันก็ไม่ทุกข์ นะ แล้วก็อะไรอีกอะที่มันมีอาการแบบความรู้สึกไม่สบายใจ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้ก็คือธรรมชาติเป็นเองเราไม่ได้สร้างเราไม่ได้ทำ แต่เรามันไปเกลียดมันในตรงนั้นแหละเกลียดว่ามาอีกแล้วอารมณ์แบบนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วก็ไปเกลียดมันไม่ชอบมัน ก็เลยเป็นทุกข์ซ้อนเข้าไปอีก
ก็คิดอยู่ว่า
มา
ทำไมมัน คิดใคร่ครวญหลายวันจัง กว่าจะตัดได้แต่ละเรื่องละเรื่อง
อืม อ่าทีนี้ปรับใหม่นี่พูดอย่างนี้ก็เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นตามความเป็นจริง มันเป็นจริงอย่างไรล่ะฝนตกแดดออกก็คือเป็นจริง นะเดินยืนนั่งนอนก็เป็นจริง อ่าอารมณ์เป็นสุขสุขหายไปก็เป็นจริง เบื่อบ้างเซ็งบ้างรำคาญบ้างก็เป็นจริง นี่ไงที่เขาบอกว่าให้เห็นตามความเป็นจริง เขาเรียกว่าปัญญาปัญญาคือเห็นแบบนี้เห็นตามความเป็นจริงจนกระทั่งว่าเออรู้ทันแล้ว รู้ทันแล้วมันจะมาหน้าไหนหน้าดีก็รู้ทันหน้าไม่ดีก็รู้ทัน รู้ทันรู้ทันรู้ทัน แค่นี้มันจะพ้นทุกข์